โอเคครับผมตามสัญญานะฮะหลังจากที่เราได้ทำการโมนะครับจากชุดท่อเดิมนะครับให้เป็นท่อสูตรนะครับกับ MT ศูนย์ เก้า นะครับเป็นการสร้างท่อสูตรสไตล์ผ่าโมแบบฝังหม้อแคปซูลสูตรไส้รีดเกลียวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเสียงจะดุและแน่นแค่ไหนกันนะครับผม รอบเดินเบานะครับเสียงก็จะท้วมๆแน่นๆนะครับในสไตล์รถสามสูบนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดรอบสูงให้ฟังกัน โอเคนะครับ เปิดสุดๆนะฮะไม่มีเสียงแผ่และเสียงแตกเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องการจะผ่าโมชุดท่อเดิมนะครับให้เป็นท่อสูตรนะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่เพจของทางร้านทองดีบิ๊กไบค์ได้เลยนะครับหรือจะโทรสอบถามมาโดยตรงนะครับที่เบอร์ของช่างวัดนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า ห้านะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับขอบคุณครับ